สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีธนูนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูบ้างในช่วงวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกันที่เรื่องที่ 1 ก่อนนะคะ คือเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เขาบอกว่าในช่วงวันที่ 16 สิงหาถึงวันที่ 31 สิงหาเนี่ยมันเป็นการปลดแอกนะคะ ปลดแอกในเรื่องของการงานนะ มันทะลุและมันชัดเจนและ มันถูกและ มันมาถูกทางแล้วนะคะ ถ้าดูนะคะ มันเหมือนกับความพยายามของเราเนี่ยที่ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่เหมือนกับเปิดให้ทุกคนเห็นว่าตัวเรานะคะ ตัวเรามีศักยภาพในการทำงานแบบไหนนะคะ ถ้ามองในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะ มันบอกว่าตอนนี้เจ้านายเห็นชัดแล้วว่าคุณเก่งแค่ไหนอะไรแค่ไหนแสงออร่ามันส่องออกมาแล้วปลดออกมาแล้วนะคะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีแบรนด์อยู่นะคะ หรือว่าทำตัวผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่อยู่ มันปังอะนะคะ ในช่วง 16 ถึง 31 เนี่ยมันปังมาก มันเป็นที่รู้จักอยู่ๆออเดอร์ก็เข้ามารัวๆ ออเดอร์เข้ามาแบบ เพียบนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ เตรียมรับทรัพย์ เตรียมรับตังกันได้เลยนะ เขาบอกว่าเข้ามาแบบเต็มไม้เต็มมือเต็มพิกัดนะคะ เต็มพิกัดเต็มมือเยอะนะคะ เยอะมากมายนะคะ มาดูกันค่ะใบถัดไปนะคะ เขาบอกว่าบางทีนะคะ บางทีพอถึงเวลาก็อาจจะมีคนเข้ามาควบคุม นะ คนเข้ามาควบคุม คนมาชี้โบชี้เบะนะ ว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะคะ พร้อมกับ ต้องพาเขาไปด้วยนะคะ มันเหมือนกับอยู่ๆก็มี คนมาขอเอี่ยวด้วยนะคะ มีคนขอเอี่ยวด้วยนะ พาฉันไปด้วยสิ ฉันอยากไปด้วย ฉันขอมีเป็นส่วนหนึ่งของตัวธุรกิจของคุณ ขอเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ของคุณนะคะ ก็เลยกะแต่มาแบบไม่ใช่มาเป็นผู้ตามเรานะ มาแล้วมาแบบมาเหมือนกับเป็นผู้นำเรา มาชี้ลิขิตชีวิตเราว่าเราต้องทำนั่นต้องทำนี่ต้องทำนู่นทั้งที่ตัวเองนะคะ มาเกาะเรานะคะ ชาวราศีธนูก็ระวังนะคะ อยู่ๆก็มีมาเกาะทำให้เครียดทำให้หนักทำให้แบบเหมือนกับเฮ้ยปฏิเสธไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ไอ้คนที่มาเกาะมาเกี่ยวมาเหนี่ยวมาอะไรเราแล้วมาบงการชีวิตเราเนี่ยเป็น ชอบจิกชอบบ่นนะ เหมือนกับ มีอะไรนิดอะไรหน่อยก็แบบพูดบ่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันเลยทำให้สภาวะการทำงานแบบโอ้โหฉันกำลังรุ่งอ่ะอยู่ๆก็ มากดดันมาชี้โบชี้เบ้ทำนู่นทำนี่นะคะมาชี้โบชี้เบ้ทำนี่มาควบคุมสถานการณ์ชี้เป้าหมายให้กับเราว่าเฮ้ยเป้าหมายข้างหน้าเนี่ยมันต้องไปมันต้องวินนะมันต้องโกมันต้องถึงเป้าหมายตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยแค่พูดพูดสั่ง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 พูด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 สั่งสั่งไม่ได้มาลงไม้ลงมือทำกับเราด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยอยู่ในสภาวะบอกเฮ้ยอยู่ๆก็มาแบกภาระคนอื่นในลักษณะนี้แต่ก็ลองพิจารณากันดูนะคะชาวราศีธนูเพราะก็บอกว่าภาระก้อนนี้บางทีคุณก็ ปฏิเสธมันไม่ได้ผลักไสมันออกจากตัวไม่ได้นะคะมาดูกันค่ะสภาวะการเงินเป็นอย่างไรนะสภาวะการเงินถือว่าดีนะคะถือว่าดีนะรอเก็บผลผลิตรอดูว่าดอกออกผลมันเป็นยังไงนะคะถือว่ายังดียังดียังดีตรงที่ยังมีรายได้หรือมีเงินเข้ามาให้ชุ่มชื่นใจไม่ได้ปวดหัวกับ อีกคนที่มาเป็นภาระแล้วมาชี้โบชี้เบ้ทำนู่นทำนี่แต่ตัวเองไม่ได้ทำไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย มันเหมือนกับมาเป็นปิงเกาะแล้วก็คอยสั่งว่าเฮ้ยยูต้องทำนั่นยูต้องทำนี่แต่ตัวเองก็มาเกาะอยู่ข้างหลังในลักษณะอย่างนั้นนะคะ ยังดีที่การเงินเรายังเห็นนะคะการเงินยังเห็นแต่ในส่วนของค่าใช้จ่ายมันสู้กลับ นะค่าใช้จ่ายแบบมีคนมาหยุมหัวเลยก็คือเหมือนกับ มีคนนั้นคนนี้ยื่นมือมาโอ้โหคุณค่าใช้จ่ายค่านั่นค่านี้ค่าโน้นค่านั่นสารพัดมากองสุมรวมอยู่ที่เรานะคะดังนั้นตรงนี้นะคะชาวราศีธนู manage มันนิดนึงนะ manage มันนิดนึงในเรื่องของการเงินนะคะอย่าให้คนอื่นเข้ามามีบทบาทล้วงลับตับแตกในเรื่องการเงินของคุณมากเกินไปคุณจัดการมันเองไม่งั้นคุณจะปวดหัวเหมือนลูกเลยนะคะแต่ละคนก็มาลุมถึงนะคะพอเห็นคุณประสบความสำเร็จพอเห็นคุณโดดเด่นขึ้นมานะมันก็แบบมาแล้วมาเหมือนกับมาลุมมาตุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะความรักนะความรักหลากหลายอารมณ์เลยนะคะความรักเป็นสภาวะที่มีหลายๆอารมณ์มีทั้งงอนกันดีกันรักกันช่วยเหลือกันแต่ถือว่าภาพรวมของสิ่งที่บอกอยู่ข้างหน้าตรงนี้ถือว่ายังดีอยู่นะคะยังทนุถนอมยังดูแลกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมี เหน็บเหน็บกัดกัดกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ ร้ายแรงขนาดนั้นนะคะมันเหมือนกับเป็น ยาเติมรสเหมือนกับยาชูรสชูรักกันนะในลักษณะอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะคะบางทีก็ปะทะอารมณ์กันแรงๆแต่ก็ยังรักกันอยู่นะสำหรับคนโสด นะคะสำหรับคนโสดแล้วคนที่เพิ่งอกหักมาเป็นอย่างไร โอ้ยสำหรับคนโสดและคนเพิ่งอกหักมายังทิ้งภาพเก่ายังทิ้งความทรงจำเก่าไม่ได้ยังแบบถล่มทลายยังจม อยู่นะคะกับความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ ชาวราศีธนูจ๋าลุกขึ้นมาจ้ะไม่ต้องไป จมอยู่กับอดีตนะไอ้คนที่มันจากเราไปแล้วให้คิดซะว่าเฮ้ยเราโชคดีนะคะเราโชคดีเราได้มาเดินหา ค้นหาคนที่ดีสำหรับเรานะคะคนที่เขารักเราจริงๆคนที่เขาอยากจะทนุถนอมเราจริงๆดีกว่านะคะมาดูค่ะอุปสรรคและปัญหาของชาวราศีธนูคืออะไรนะคะอุปสรรคและปัญหาของชาวราศีธนูก็คือเรื่องร้อยแปดพันเก้านะคะเรื่องสารพัดเรื่องที่มาสุมหัวคุณนะคะก็ย้อนไปนะคะดูนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนที่ว่าอยู่ๆก็มาบงการชีวิตคุณนะคะ อยู่ๆก็มาช่วยใช้จ่ายกับคุณนะคะแล้วก็ ถ้าไปรวมของพวกอกหักรักคุดมาก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ดังนั้นที่ตอนนี้อยู่ในสภาวะปัญหาและอุปสรรคคือตัวคุณเองนะอาจจะต้องเซตตัวเองใหม่นะคะอาจจะรีบูตตัวเองใหม่อาจจะต้องไปเซตศูนย์ให้กับตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้มารับในสิ่งที่มัน ใบแรกอ่ะมันโอเคอ่ะนะคะดังนั้นเนี่ยต้องไปเซตตัวเองเพื่อที่จะทำให้สิ่งดีงามที่มันกำลังเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะคะสิ่งนี้ต้องทำด้วยตัวเองนะไม่มีใครช่วยได้นะคะไม่มีใครช่วยคุณได้นะคุณต้องทำด้วยตัวเองการ set zero ตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้ รับสิ่งใหม่ๆนะนี่คือปัญหาและอุปสรรคของคุณ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพนะคะถ้าสุขภาพตรวจเช็คในระบบการไหลเวียนของโลหิต1นะคะกับ2ระบบในช่องท้องอาหารกระเพาะลำไส้นะคะเช็คนิดหนึ่งนะคะมันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพของคุณได้นะคะสำหรับชาวราศีธนูก็ให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวอาจจะถึงเวลาหรือหมดเวรหมดกรรมไอ้คนที่เราต้องแบกอยู่มันก็จากเราไปนะคะก็ตอนนี้ก็ยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้มีสตินะคะมีสติกับตัวเองให้เยอะๆนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามอาจารย์นกไว้ด้วยนะคะทุกช่องทางนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปเรามาเจอกับชาวราศีมังกรค่ะสวัสดีค่ะ